ซุ่มสูงแบบไทยไทย
เป็นว่าไง
สวัสดีค่ะเจ้า มื้อนี้เป็นมื้อที่ดี การไหว้เสามงคล ต้องเป็นเสาที่ด้านหน้า ตรงทางเข้าเท่านั้น ให้ไหว้พร้อมกันพร้อมหันหน้าไปทางเสา เพื่อความสิริมงคล ให้ถือเทียนขาวตอนไหว้ หากพิธีกรรมสำเร็จจะมีวิญญาณดำดำออกมาให้กำลังใจ
อู้ จับมือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ตอนสูง เช่น พวกสูงชิบหาย พวกวัตถุโบราณยิ่งแก่ยิ่งขลัง การจับมือตอนซุ่มสูงจะเป็นการอุ่นใจความสิริมงคล ทำให้มีโอกาสซุ่มสูงมากขึ้น หากท่านซุ่มสูงแล้วให้ละถึงรีไซ ไม่กดไม่เห็นสามารถปล่อยวางจากมันได้
เพื่อนๆคะ เพื่อนๆคิดยังไงกับการซุมรีไซแบบไทยๆบ้างคะ ไม่ต้องเม้นนะ เก็บไว้ในใจค่ะ ขอบคุณค่ะ เออไม่นะ ไม่ รู้สึกมันโดนดูดวิญญาณ